ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 30 สิงหาคมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพบจิตแพทย์กันเนาะ ก็ไปที่โรงพยาบาลพระราม 9นะคะ ก็จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย
ถึงที่จอดรถโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนเนาะ ก็ตอนนี้เราจะมาจอดรถที่ตึก A นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตึก B กันนะคะ ทุกคนแพมจอดรถไว้ที่ตึกอาคาร A นะคะ ตอนนี้ก็มีรถกอล์ฟนะคะ มารับไปที่อาคาร B เนาะ เพราะว่าเราจะต้องไปตรวจที่อาคาร B นะคะ นี่ก็มานั่งรอคุณหมอเนาะ อยู่ที่ชั้น 9 นะคะ อาคาร B รอพบคุณหมอค่ะ
ค่ะ พบคุณหมอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปจ่ายตังค์กันเนาะ
ค่ะ ก็ได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับนะคะนั่งรถกอล์ฟเหมือนเดิมเนาะ ไปที่อาคาร A นะคะ ก็โรงพยาบาลแบบ ให้บริการดีมากๆเลยนะคะ ก็สะดวกรวดเร็วไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่รถกันค่ะ เสร็จแล้วนะทุกคน กำลังกลับค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กันยายนนะคะ วันนี้เดี๋ยวแพมก็จะไป consult นะคะ กับคุณหมอธีรพงษ์เนาะที่ บางกอกศัลยกรรมนะคะ ที่พระราม 2เนาะก็เป็นการ consult กับคุณหมอครั้งแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เซ็นทรัลพระราม 2นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็รอหมอก่อนเนาะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในซอยนะคะ ข้างเซ็นทรัลพระราม 2เลยนะคะ เพื่อมาที่คลินิกนะคะ ก็เดินมานิดเดียวเองนะคะ ก็ซอยอยู่ข้างๆเลยเนาะ นี่เราก็ถึงแล้วบางกอกศัลยกรรมนะคะ ค่ะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะก็ไปที่คลินิกนะคะ ก็ไป คุยกับคุณหมอนะคะคุณหมอก็ถามนู่นนั่นนี่นะคะ ถามเรื่องครอบครัวเรื่องอะไร แล้วก็ ถามว่าเราจะ แปลงเพศใช้เทคนิคไหนนะคะ แล้วก็เราต้องการความลึกเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ จ่ายมัดจำไปแล้วด้วยนี่ ก็จ่ายมัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมีเลเซอร์กำจัดขนนะคะ ก่อนผ่าตัดเนาะก็ประมาณ2ครั้งนะคะ ก็เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวมาดูรีวิวต่อเนาะว่า ทำไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มีนัดมาเลเซอร์ก่อนแปลงเพศนะคะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ วันนี้ก็มาตรวจ มาตรวจโควิดเนาะก็อันนี้นะคะ ก็ตรวจบนรถเลยนะ ก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างดีมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอเขามาตรวจโควิดนะคะ ค่ะก็แอดมิดแล้วนะคะวันนี้ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ก็ แอดมิดเรียบร้อยให้น้ำเกลือแล้วนะคะ ก็ตรวจเอ็กซเรย์ปอดตรวจความดันทุกอย่างแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นห้องพักฟื้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะโรงพยาบาลมาลีนะคะ ก็ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าใส่น้ำเกลือแล้วนะคะ แล้วก็ เลือดขึ้นด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ก็ ส่วนล้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดร่างกายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปนอนให้น้ำเกลือต่อแล้วมีเลือดออกด้วยนะคะ เลือดย้อนสายขึ้นมาเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนก็อาจจะเบลอๆหน่อยนะคะ พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ ก็แบบ เอาจริงๆก็กลัวนะคะ แต่ก็แบบต้องอดทนอะแบบ กลัว ตื่นเต้นด้วยนะคะ ก็น่าจะผ่าคืนนี้แหละ ค่ะอันนี้ก็เพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดเลยนะคะ ก็ออกมาจากห้องผ่าตัดตอนเวลา6โมงนะคะ6โมงเช้า ก็เข้าผ่าตัดไปเมื่อคืนนะคะ เวลา 3 ทุ่ม 45นะคะ ก็มาถึงห้องพักฟื้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสภาพตอนที่ตื่นขึ้นมาตอนแรกเลยนะคะ ก็นี่นะคะตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีเครื่องวัดชีพจรวัดความดันนะคะ แล้วก็ มีตัวปั๊มลมนะคะ บีบตรงขานะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนนะคะ เพราะว่าเราขึ้นขาอย่างเป็นเวลานานนะคะ ก็อาจจะทำให้ มีลิ่มเลือดไปอุดตันได้นะคะ ก็แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็นถุงฉี่นะคะ ฝั่งนี้เนาะ นี่นะคะก็คือสลบเลยนะคะ ก็ยังไม่ฟื้นจากฤทธิ์ยานะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นสายเดนเลือดนะคะ ที่ห้อยระบายเลือดเสียอยู่นะคะ ก็สายทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะ ถอดออกนะคะ วันที่แกะผ้าเลยทีเดียวนะคะ
ออกอยู่นะ ออกอยู่ ออกอยู่
ค่ะก็เดี๋ยวจะมาเล่าบรรยากาศในห้องผ่าตัดดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือยังสลบอยู่นะคะ ก็ เข้าห้องผ่าตัดเนี่ยไปตอน 3:45 ใช่ไหมคะ ก็เข้าไปก็เดินขึ้นไปที่เตียงผ่าตัดเลยนะคะ ก็จะมี พยาบาลนะคะ มาซักประวัตินะคะ แล้วก็จะเป็นวิสัญญีนะคะ มาชวน มาพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็ถามเราว่าเราเคยแพ้ไหม เราเคยทำศัลยกรรมมาก่อนไหม แล้วแบบมีอาการแพ้ไหมช่วงระหว่างที่วางยาสลบนะคะ ก็วิสัญญีนะคะ ก็จะบอก ว่าเราจะใช้เวลาผ่าตัดประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะใช้เป็นท่อช่วยหายใจนะคะ ก็คือเราจะหายใจด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ ประมาณ 7-8 ชั่วโมงเลย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมานะคะ สิ่งแรกที่ให้เราทำก็คือให้เราหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ก็อย่าขยับตัวนะคะ เพราะว่า เครื่องที่ใส่เข้าไปในคอเราเนี่ยค่ะ ก็คือจะคาอยู่นะคะ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะ แต่ตอนนั้นนะคะที่แพมตื่นมาเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าก็ไม่ตื่นมาตอนแบบว่าคือเขาย้ายมาเรามาไว้ที่เตียงแล้ว แต่ก็คือยังอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ ก็คือเหมือนรอดูอาการอยู่ ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ได้เตรียมว่าแบบจะต้องหายใจเข้าหายใจออกหรือว่าอะไรนะคะ หรือว่า จะต้องยังไงนะคะ ก็คือเหมือนคือไม่รู้สึกตัวเลยอะรู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือมาอยู่บนเตียงที่เรา นอนมาตั้งแต่ตอนที่เราขึ้นไปที่ห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ก็จะบอกว่า ผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ feel ก็คือเหมือนแบบหลับไปเลย1คืนนะคะ โดยที่ไม่ฝันไม่รถไฟเหาะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเหมือนหลับแล้วก็คือตื่นหลับหนึ่งตื่นเท่านั้นเองนะคะ ก็ชิลๆนะคะ วันผ่าตัดก็ไม่ได้มีอะไรนะคะอาจจะไปวิตกกังวลตอนก่อนผ่าตัดซะมากกว่านะคะ ที่กลัวนะคะ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็ยังสลบยาวๆไปนะคะ เนื่องจากฤทธิ์ยานะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นอาหารมื้อแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นมานะคะ ก็จะเป็น ข้าวต้มนะคะข้าวต้มหมูนะคะ ก็ มีทานได้แค่ข้าวต้มนะคะ แต่ก็ทานได้นิดเดียวอ่ะ2 คำเนี่ยมั้งเท่าที่จำได้นะคะ
สู้ๆหน่อย
ค่ะ อันนี้ก็พยาบาลก็จะมาหาฉีดยาแก้ปวดให้นะคะ ทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าช่วงแรกก็คือจะมีอาการค่อนข้างที่จะปวดมากนิดนึงนะคะ ก็จะต้องใช้เป็นยาฉีดนะคะ
อัปเดตอาการวันแรกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยัง ปวดมากนะคะ ปวดแล้วก็แบบเจ็บแล้วก็แน่นท้องแบบ อึดอัดมากขยับขาไม่ได้เลย ขยับได้แต่เท้านะคะ แล้วก็ ทานข้าวไปนิดนึงแล้วก็ ก็ให้ยาแก้ปวดทุก4-6 ชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเสียง ตอนนี้เสียงหายไปหมดแล้ว ก็ยังให้น้ำเกลือกับยาฆ่าเชื้ออยู่นะคะ ยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดนะคะ ก็ เป็นยังไงต่อเดี๋ยวก็ไปดูกันวันถัดไปนะคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นแผลนะคะ เป็นที่เป็นผ้าก๊อซนะคะ ที่แปะไว้แล้วก็มีสายสวนปัสสาวะนะคะ แทงออกมานะคะ ก็ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ความเจ็บปวดยังไม่มีนะคะ แค่ตึงๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะ ก็ยังลุกเดินยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ต้องนอน ท่านี้อยู่ท่าเดียวนะคะ
ค่ะวันนี้ก็วันที่3แล้วนะคะ ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนก็คือแบบปวดมากนะคะ นอนไม่ได้เลย แบบปวดตุบๆๆๆนะคะ แล้วก็มีอาการเจ็บด้วยนะคะ เหมือนเส้นประสาทมันกำลังต่อกันเนาะ ก็ เหลืออีกกี่วัน วันที่3 4 5 6อีก3วันนะคะ ก็แบบอยากเดินลุกเดินแล้วอะแต่ว่าแบบเลือดก็ยังไหลอยู่เลยนะคะ กับผ้ากันรอยเลือดนะคะ ค่ะขออัปเดตวันที่ 4 นะคะ ก็ วันนี้ก็คือเหมือนเลือดจะเริ่มหยุดแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นน้ำเหลืองนะคะ มันจะมีกลิ่นนะคะ ก็ ไหลออกมานะคะแทน แต่ก็ยังมีอาการปวดนะคะ เมื่อคืนก็ขอยาฉีดแก้ปวดไปนะคะ เพราะว่าวันก่อนไม่ได้ขอแล้วเราก็แบบนอนไม่ได้เลยนะคะ ก็ฉีดทางสายเหมือนเดิมนะคะ ก็เสียงยังไม่ค่อยมีเนาะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามวันต่อไปนะคะ ก็อันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะคะ อีก 2 วันอดทนสู้ๆ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ฝึกฉี่แล้วนะคะ ก็มีตัวล็อกนี่นะคะ ก็ หนีบไว้เนาะให้เรากั้นฉี่เนาะ เวลาเราถอดสายเราจะได้ฉี่ได้นะคะ ก็ หนีบไว้จนกว่าเราจะปวดแล้วเราก็ปลดออกนะคะ ก็เป็นการฝึกฉี่ก่อนถอดสายฉี่นะคะ
ค่ะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะวันที่ 5 นะคะ ก็ อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแก้แผลแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ฝึก กั้นฉี่นะคะ แล้วก็ ขยับขาแล้วก็นี่ปรับเก้าอี้ นี่แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ปรับเก้าอี้ เอ้ยไม่ใช่เก้าอี้สิเตียงไฟฟ้านะคะ ก็ ปรับ ฝึกนั่งนะคะ ก็ ไม่เจ็บไม่ค่อยเจ็บนะคะ ก็จะเป็นอาการประมาณว่าตึงๆแผลนะคะ แต่ก็ ทนได้นะคะ แต่ก็แบบ จะมีอาการแน่นท้องด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวไปดูวันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแพมด้วยนะคะ